ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเกี่ยวกับวันพีซนะ จากต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือคลิปที่แล้วผมเพิ่งผมเล่นได้ประมาณ อ่า วันนี้วันที่แปดแล้ว เมื่อวานวันที่เจ็ดผมก็ลงคลิปไปแล้วนะครับ ก็คือรอบก่อนคือผมก็ตัวจะไม่ได้โหดขนาดนี้ครับ ก็จะมาดูตัวของผมกันนะครับว่าเนี่ยผมแนะนำตัวไหนตัวแรกก็คือโมเรียครับ ผมแนะนำมากครับ ก็คือมันปั้นแบบสุดจริงนะ ผมก็ปั้นไปอยู่ เลเวลร้อยหกสิบครับ แล้วก็สีดาวม่วง แล้วก็ของก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมใส่ของให้กันนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเค ของก็จะประมาณนี้ครับ ก็ตามใจครับ จะใส่อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าบางอย่างถ้าเราใส่ไปบางอย่างมันก็จะลบนะครับ อ่ะ อะไรอย่างนี้นะ ก็คือพลังโมเรียผมเนี่ย อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ A C E S ป่ะ หรืออะไรเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ อ่า ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ปาไปสามดาวม่วงแล้ว ก็คือต้องหา S อีกตัวหนึ่งแล้วก็ อันนี้ก็ ก็มันต้อง มันต้องเก็บนะครับ ก็คือช่วงนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้สุ่มเท่าไหร่ลูฟี่นะครับ ก็แค่หาตัวใหม่ได้ก็อาจจะเอามาแทนนะ คือตัวมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนะครับลูฟี่ อ่า โอเค แล้วก็มีลูฟี่ เอ็น ดับเบิลยู นะครับ นิว หรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วผมก็ตอนนี้คือทำไมไม่ใช้นะครับ เพราะว่า ผมต้องหาอีนิวอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้แต่นั้นผมผมไม่ค่อยมีปัญหา ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ แล้วผมก็ต้องใช้ ตัวนี้ก็ได้ อ่ะ ไปทำเป็นหนึ่งดาวม่วง แล้วก็ใช้ตัวที่เหลืออีกสองตัวนะครับ สามตัว สามตัว เพื่ออัพเป็น สามดาวม่วง อ่ะ ใช่ สามดาวม่วง เอ้ย สองดาวก่อน แล้วก็หาตัวอันนี้ครับ อีก สองหรือสาม สองตัว สองไม่ก็สี่เนี่ยนะครับ มาอัพเป็นสามดาวม่วงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปเล่น เมจิก เล่นในโหมด เมจิกบีนนะครับ ก็แปลว่ามันเป็นถั่วนะ ถั่วเต็มเลยนะ เขาจะใส่เซตทีมหลักลงไปครับ ก็ดาวม่วงทุกตัวนะ โมเรียนแล้วก็จะเป็นตัวแปดนะครับ ก็รอแป๊บนะ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ จังหวะนี้ก็ อบขึ้นไปแล้วจังหวะนี้ครับ คือเอ็ดไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ใช้ไม่ได้นะผมว่า โมเรียระเบิดเลยเกิดที่นายแหละว่า อุ้ย เมื่อกี้เป็นฉากแบบเร็วมากนะ
เออเข้ากินมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยกัดหรอก
ทุกคน โอเคครับ
แต่ถ้าลูกเข้า วันเดียวนั่นแหละ เรียบร้อยเลย
ไปดัดที่ร้อย ร้อยห้าสิบสามนะ
ไปถ่าย พวกนี้มันจับ
วอลชิปมันต้อง เลเวลเจ็ดสิบนะทุกคน ตอนแรกคือปั้นรอเป็นหลัก นั่นแหละก็คือช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ปั้นแล้วนะ เพราะมันปั้นยากนะ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าทำไมผมปั้นรอไม่ได้นะ ใช้ได้แค่ไหนวัตถุดิบน่าจะไม่พอโมเรียระเบิดไปครับหายหมดแล้วปาระเบิดเปิ้งจริงๆครับ ก็คือ อ่าจริงๆนะผมจะแนะนำให้ว่า อ่า อันนี้ครับ โมเรียเนี่ยแค่มันจะ
ห้อง
มันถ้าสมมติสองดาวม่วงนะครับผมก็นึกว่าดีแล้วนะครับก็คือโมเรียผมมีสามตัวแล้วอ่ะ
ดำๆล่าง
แต่ว่าผมถ้าผมจะขึ้นอีกดาวนึงก็คือผมต้องมี ไอ้นี่สีม่วงนะครับผมมีหกพันแล้วไงมันต้องหาอีก อ่าอีกสี่พัน สี่พันหนึ่งเจ็ดสิบห้านะครับ ก็จะถึงหมื่นแล้วก็โมเรียอีกสองตัว แล้วก็หนึ่งดาวม่วงสีฟ้าแล้วก็อันนี้นะครับซึ่งสี่ดาวเป็นอะไรที่ยากมากครับก็คือ เหมือนทำตัวสายปีกอีกตัวหนึ่งครับ
ที่มาหยิบกุญแจหน้าห้องไปป่ะ
ที่เหมือนโมเรีย
อะไรนะ
แต่เป็นสีดาวม่วง
ที่ได้ยินเสียงมันหยิบกุญแจอยู่หน้าห้อง
แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็คือ
ไม่รู้อะ
ไม่ได้ยินเสียงว่ามันกำลังจะออกมาแล้วมันว่าลงไปเบิดแล้วเนี่ย
ก็ต้องหา หนึ่งดาวนะครับ
แต่มองเห็น
ไม่ใช่หนึ่งตัว
มันมาหยิบกุญแจหน้าห้องเข้าไปนะ
กับอันนี้สองอันแล้วก็หนึ่งดาวม่วงก็คือไม่ใช่ปัญหา
กุญแจ กุญแจห้องปกติห้องหน้าห้องที่แม็กเห็น
เอ็ดมันก็รอนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมผมทำไม่ได้เหมือนกัน
มันมีคนละชุดไม่ใช่เหรอคะ
ของกรณีอยู่นะ
หนึ่งสองสาม
เออเวลานั้นเนาะก็ว่าบ่มี
แต่ผมจะลองทำดูนะครับว่า
ส่วนมากก็มีแต่มันอะเปิดแล้วก็ไม่วาง
ทำไมมันทำไม่ได้นะครับ
หายอืม กุญแจเอามันเองอะหาย
ที่นิสัยเรียนแหม่นิสัย
โอเคก็เพราะว่า ตัวผมมันไม่มีตัวซ้ำนะครับเพราะว่าผมก็เอาไปอัพแบบ อันนี้ไงไปแล้วก็รอไงเพราะว่าผมเอาแบบใช้หมดแบบอัดหนักแน่นมากนะ
โรงเรียนก็ไม่มีไม่มีใครจะได้เรื่อง
อ๋อ
แล้วก็
หายหมด
คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ
นิสัย
ดูรีโมทมา
จริงๆคือคลิปนี้ก็จะมาแค่นี้นะครับขอจบ
แต่ที่กูจะหาหามันเอ้ยมันก็คงไม่ไปไหนแล้วมั้ง
การรีวิวเกมนี้แค่นี้นะครับบ๊ายบาย